ชิ้นงามอะไรชิ้นชุดๆร้อนๆทุกคน เครื่องท้องมันอันนั้นเนาะ
พักลงมัน
ผักกระลายสมควรเนาะ มื้อนี้มาไปแล้ว
ได้โอ้
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านที่ยังตามและครับส่งคลิปไปสอนสอขอตักตาสบายดียามเช้าๆเด้อพ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆมื้อนี้สอนกับบิได้พาพ่อแม่พี่น้องไปหาอยู่หากินทั้งเลยเพราะว่ามื้อนี้จะสอนได้อาหารดีเลยทุกคนมื้อนี้ว่าสิมาเอาซีนโง่นำเขาเจ้าพูดนึงนะแต่บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดจักพูดเนาะทุกคนว่าเขาเจ้ามาล้มมันคือคือบ้านจะสอนนี่ทุกคนก็เลยว่าสิเอาซอยเขาเจ้าพูดนึงเพราะว่า สิเป็นแนวกินแน่ทุกคนเลยแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่กินแต่หน่อไม้กินแต่เห็ดมื้อนี้ว่าสิเอาซีนมากินก่อนเนาะทุกคนเป็นเมนูก่อนมาเด้อผู้ลงว่าก็มาเอาซีนเอาไหนำไปสอนเนาะก่อนจะสอนสิไปเอาซีน โง่กะสอนต้องขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจให้สอนผู้เลยที่เข้ามาก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สอนพอได้มีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเนี่ยเด้อพี่น้องไปทุกคนมื้อนี้สิได้กินซีนแล้วทุกคนเอ้ยเป็นเมนูเนี่ยได้กินอาหารดีก่อนจักมื้ออาหารก็เกิดแต่เช้าๆเลยทุกคนนะแต่บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดจักพูดเนาะทุกคนอันเขาเจ้าเฮ็ดอัน พูดละสี่แสนทุกคนเป็นเงินลาวนะเป็นเงินไทยประมาณน่าจะ ห้าหกเจ็ดร้อยประมาณนี้เลยทุกคนเกือบครึ่งพันนะได้เขาเจ้าเอ็ดพูดใหญ่ทุกคนไม่ได้เฮ็ดพูดน้อยไปเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนคนกำลังเริ่มมาหลายแล้วทุกคนนะโอ้เฮินจะสอนก็อยู่ทางพุ่นทุกคนอันนี้ก็เฮินหัวหน้าดอนนี่เขาเจ้าลมงูกับลมอยู่นี่นะ ลมอยู่อันพระนี่เฮินจะสอนอยู่พระนั้นทุกคนนะ คนก็กำลังเริ่มมาหลายแล้วบ่เลยเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเนาะ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดจักพูดราคาโง่กะ จักโตละเท่าเลอเดี๋ยวไปถามเขาเจ้าก่อนทุกคนนะนี่ ทางเมื่อวานเพิ่นก็มา อืม ตอนนี้เขาเจ้าก็จี้เหลวแล้วทุกคนนะ สิได้ซอยเป็นแข้งเป็นขาแล้วก็เอามาซอยนะ ไฟกะ
หาป่า
เลือดแปลงทุกคนเลย
ป่าท่านพาไป
กินด้วยฮะไอตา ไอตากินด้วยเลือดแปลงนะแซ่บบ่
โอ้บ้างกินโน่
เอ็ดจะเอ็ดจะพูด
ไว้นี่ก็บ้างกินโน่
ฮะ
สามพูด
เดี๋ยวจะสามพูดจะว่าเนาะ เอ็ดสิบสามพูด
สาม
โตเท่าเลอโง่นาย ฮอดบ่ส่ง สองสามล้าน ตอนนี้กะเขาเจ้ากำลังซอยทุกคนทางปุ้นกะปาดแข้งปาดขาแล้วก็เอามาซอยอยู่แพยางนี่นะซอยไปเลยแล้วก็ปั่นพูด เขาเจ้าเฮ็ดสิบสามพูดทุกคนเลย
มันมีได้อยู่ป่าแต่ฝนตกไปฮอดแล้วต้องรอดฝนนะกะ
ฝนดีได้อยู่ป่า
คอยนี่ไปดำนี่คอยไปตกกาย เออเราดำดำก้อนหมูอยู่แล้ว คอยนะปีงบ่ย่านย่านแต่เมีย
ยาวแล้วบอกกาจะนะ
ย่านพิสังสามีตีนเขาก็มี
แลนตัว เออคักได้แต่มันเบาได้พอกระแดงได้
ก็แล้วสำห้องเลยปาดปากเป็นมา
เร็วนั่นตะเล่าอืม
เครื่องเอาหินออกก่อนหางไปเชื่อเลยตะเล่า
หางมันหายละ
เฮียเลย
ก็นี่ก็หางเฮ
เกี้ยวก็มา เกี้ยวเกี้ยว เอิ้นเมื่อกี้นี่มาอีกแล้วหมาอาการ ชิ้นสดๆร้อนๆ เราไปซื้ออยู่ตลาดนะบีแซ่บเลยซื้อซีนหมูมาเหมือนนะ
ที่โง่นี่อยู่ตลาด
หาได้หาชิ้นโง่เลย
ตอนนี้เขาเจ้าก็แบ่งพูดปันพูดเลยทุกคน ปันเป็นกองเป็นกองไว้นะเฮ็ดสิบสามพูดเพื่อจะได้ตัวเลิกก็เอาทุกคน ทางนี้ก็พักกระดุอยู่ทางนั้นก็เอาเพเสื้อถุงเพื่อจะได้กระจับเอานะก็ เจ้าซ่าเอาจะพูด เอาจะพูดเจ้านะ เอาพูดนึง แบ่งเดียวอีก แล้วมันจะได้หลายอยู่บ่เนาะ อันนี้เอาผู้เดียวได้นี่เลย มีครูเอาน้ำไว้เอา สองคนละ
มันติดเดียวเลยฮะนะบ่ได้บอก
ขยายชิ้นมันเจ้าหา
ตัวนั้นคือน้อย เฮ้ยเข้าไปข้างในเปื้อนล่ะ
จัดของนี่เด้อจ้ะ
กำลังแบ่งพูดปั่นพูดอยู่ทุกคนเลยนั่นเลย ก็เยอะอันแล้วละละสอนก็เอาพูดนึงทุกคนว่าสิเอาเฮาเดียวค่ะเจ้าแต่บิมีคนเอาน้ำก็เลยเอาพูดนึงไปเลย ได้กินหนึ่งหึงเนี่ยกับข้าวชิ้นแต่หึงเลยนะทุกคน ชิ้นแบบสดๆร้อนๆเลยนะ เจ้ายังแบ่งปันพูดอยู่เลย เราโตปั่นแล้วเลยทุกคนมักง่ายๆนึงเลยถือว่าหลายแห้ง ยังเหลือแต่หนังแต่เพลือมันยังไม่ทันได้ปั่นเสื้อนะ
คือเดี๋ยวมันเอาเอาเลิกก็ได้นะ
กองใหญ่ๆทุกคน
เลยเลย
เฮ้ยเอากองเลยกองนี้มาเฮานะ ไปสอนเอาคู่ใหญ่มาซื้อทุกคนมันสิเต็มบ่เนาะ
โอ้
ด้านถ้ามันบ่เต็ม
พันหนึ่งว่ากายพันได้เนาะสองพูดเนาะ พัน
พันสองพูดนะสองพูดนะ
เอ้ยเอ้ย ฮอดแล้วเนาะแปดแสน
แปดแสนบูพันปลาย
พันปลายนะ
พันปลาย
หมอเรื่องพูดชี้แจง
<laughs> เพิ่นก็เอาแล้วทุกคนไอ้
เอาแม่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 
แล้วแล้วแล้วเอาเลยเลยยังยังก็ไม่ละ
เอาเอา
เอาแม่เอาแม่
เอาเด้อเอาเด้อ อันนั้นเลอะไปเลอะถือเปิดตาแดงว่าอยู่
เอาตัวเลยก็เอา
เอาถือผู้ได้บ่ช้อนของเขาได้ได้ รอดได้
ตอนนี้ก็บวัดเพิ่นก็เอา ซีนโง่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเมื่อหาให้กินเฮ็ดอยู่ก็ทุกคนเลยจะสอนน่ะเจ็บปะทุกคนปะโพงมักเป็นหันเป็นนี่อะไรทุกคนเลยไม่ได้มืออยู่ดีเลยเนาะไป เดี๋ยวเมื่อหาให้กินเฮ็ดอยู่ก็ยางมาก่อนทุกคน บ้าน เอาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเมื่อหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก่อนทุกคน ได้เครื่องคู่ถังนึงทุกคนเลยแต่ได้บิหลายได้ มื้อนี้ได้กินอาหารแล้วทุกคนเลยเขาเจ้าโคอยู่แคมบ้านจะสอนนี่แคมเพิ่นนะทุกคนก็คือเฮิรนนี่นะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดเฮิรนฮอดซ่านแล้วทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งซีนก่อนนะนั่น ตาโต ถือว่าได้หลายอยู่เลยทุกคนเลย สี่แสนเป็นเงินลาวนะทุกคนเป็นเงินไทยนะน่าจะประมาณ หกเจ็ดร้อยประมาณนี้แหละทุกคนเลยแต่ได้ครบสุดเลยทุกคนเครื่องท้องก็ได้เพก็ได้แล้วก็กระดูกกระเดี่ยวหนังก็ได้หมดนะทุกคนเดี๋ยวสิได้ทออแล้วก็สิได้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนมานี้นะ ตาโต รอบนี้นะใจง่ายทุกคนเลยเอาพูดเดียวเลย พูดเดียวเอาพูดเดี๋ยวเขาวัดเป็นเทาะก่อน
อ้ายมาเถอะฉีนกันทุกคนอู้
เลยกระโตกบ่ได้ทางกระดูกกระเดี่ยวเด้ เอ้เราเลิกกินมื้อนี้นะ
เอ็ดมาเพ่อะ
โอ้ยมาเพนี่ถือว่าไม่ได้กินแต่หึงเติบไปเลยทุกคนเลย เพราะว่าไปได้เอาซีนโง่แต่หึงแล้วค่ะก็เอาเดี๋ยวนี้ละแต่เธอมีแต่เอาซีนหมู
นี่สีงามเลย
เอ็ดมาเพ มาเพได้กินอาหารแซ่บๆกันจากมือ หาเลิกเอาแต่ซีนงามๆเอ็ดมาเพเลย ซอยๆปลาตับหวาน
อันนี้ตับหวานนี่นะ
ซอยเอ็ดมาเพบิดกินหึงแต่ว่า
เอ็ดชอจุเด้แต่ละคักพี่น้องเลย ใจเลย
ถือว่าหลายอยู่เด้
รถประเด็ดพักเลิศกินกับ
เฮาสิเฮ็ดกินประมาณนี้แหละทุกคนเอ็ดมาเพป้า
มาเพ
สีนต้นนี้นะงามอะไรเนาะ เครื่องท้องมันแน่นั่น เดี๋ยวสอนสิซอยซอยบวาดก่อนทุกคนเลย มื้อนี้ได้กินอาหารดีแม่นใจบวาดเลยทุกคน ไม่ได้
แต่หึงเราไม่ได้กิน
ไม่ได้กินแต่หึงแล้วเพิ่นเอา
เยอะอยู่
แต่ก็จะสอนว่าบีเอาเลยแต่บวาดเพิ่นเยอะกินทุกคน เพราะว่าหาครูเอานั่นมีได้ ก็เลยเอาผู้เดียว
จะโทรนี่ปะ
เธอโทรให้แล้ว ต้นใหญ่นะเนี่ย เดี๋ยวมาซอยซอยบวาดก่อนทุกคนเลย ได้อยู่บ่นี่ จะเอามีดน้อยดีกว่า อือหือ อันนี้มันดีเลย ขามันดิ
เอา
วันนี้จะอาหารเกิดแต่เช้าทุกคน ซอยชิ้นมีค่อยถนัด ยามมันปาดมือ อือหือชิ้นอันนี้นะงามอะไร แดงคัก
อืมชิ้นชันนี่ครับ นี่ชิ้นฉลังมันนะ ขาวคักเลยคนเลย
ตัวนี้เป็นสีแดงๆเนาะสีทาหน้าบ่
ชิ้นขลัง แล้วก็ขาวกับมือนี่นะ
อันนี้มันช่วยแล้วเด้ ช่วยจู้ไข่เห็ด
มันจุขาว
มันน้อยไหม นั่นมันน้อยเฮ้ย ช่วยไปน้ำกินไปน้ำละ ชิ้นงามอะไรชิ้นชุดๆร้อนๆทุกคน ยำมีดถึมึงซุ่มซ่า วันนี้อาหารเกิดแต่เช้าเลยทุกคน เครื่องท้องมันอันนั้นเนาะ มีเห็นอะไรล่ะยำยามันนะ แม่เขายังไม่ทันได้ปั่นฉันจะเอาก่อน
ตัวอื่นชื่อมันนะ ลืม
มันหลงเนาะหลายคนปั่นเลย แต่เพื่อจะยาปั่น หาเลิกเอาอันนี้นะ ป้าสีนก็โคตรงามเลยนะ ช่วยจุช่วยจุ ฮบเลย ตอนนี้ก็ซอยซีนงูเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลยนี่ในถ้วยหนึ่งอันนี้สิเฮ็ดมาเพกินทุกคนซีนก็สดๆร้อนๆงามๆอยู่ทุกคนนี่ ทางกระดูทางกระเดียวมันก็เหลืออยู่ได้ทุกคนเลยเพราะว่ารอบนี้ได้หลายเอาพูดง่ายทุกคนแต่เธอมีแต่เอาพูดน้อยนี่เดี๋ยวโทษไว้ก่อน โทษไว้เดี๋ยวสอนสิได้ลงไปหาอันเด็ดบัวพักคือบัววาดเพื่อนอัน โละเพท่าให้มันสุกเพกันทุกคน ปาโต เสียวซีนสดๆร้อนๆงามอะไรทุกคนเนาะ ทางกระดูกมันก็เลยไว้กินมื้อแรกเนี่ยไว้กินตอนเที่ยงเนี่ยทุกคนเนี่ย หลายในถ้วยหนึงเฮ็ดมาเพรอบนี้เฮ็ดหลายโพด เฮ็ดน้อยยันมาพอกิน เพิ่นบอกว่าเพิ่นโละเพท่าเดี๋ยวสอนมาเด็ดเบอร์พักก่อนเบอร์พักก็ขี้ลายขี้ลายแต่ผักกีตู้จะสอนงามเลยทุกคนนะปุ๊ น่ามาคิดกะคิดก็มีอยู่ เดี๋ยวเด็ดเบอร์พักก่อนทุกคนนะผักโบหอม ไปเสิร์ฟลาบเสิร์ฟก้อยเบอร์พักกะขี้ลายขี้ลายเนาะ แดดฮ้อนดิ แดดมื้อนี้ก็แดดแต่เช้าแต่เช้แท้ใด เด็ดเบอร์พักก่อนทุกคนเลย เด็ดเบอร์พักซื้ออัน รับมาพี พอละสำนี้กะได้หลายแล้วทุกคน เดี๋ยวสิได้ขึ้นเฮิรนต่ออีกก่อน โกโก้ย ขึ้นมาเฮิรนแล้วกะเดี๋ยวมาล้างผักก่อนทุกคนเลย ล้างผักสิได้เอาไปซอยนะทางวัดเพิ่นโละเพท่า พอดีซอนซอยเบอร์พักแล้วกับเพกระเย็นกับปรุงเคิงเลยนะทุกคน ล้างล้างเอาไปซอย ซื้อสีหลายๆนี่ให้มันหอมหอม เดี๋ยวสอนสิได้เอาไปซอยก่อนมัน ถ้วยหนึ่งเลย ถ้วยยังไม่ซอยได้
เอาใส่พักก็ทุกคนเลย อืม
เขาบวัดเป็นซอย
สวยแต่ละเนี่ยเออ
อะไรเงี้ยไปเลยซอยพัก
เป็นอันนี้ได้
ก็จะโมน
อืมเพชรเด้อจากที่เรือชนที่เรือนั้นเลย
เสื้อพักสีหลายๆน้อยๆนึง
หลายบ่
โยนนี่มี หลายเติบได้ดีกว่ามีได้ทำนี้ได้ ไก่กับห้องกระตากระตาเซล
มันเป็นเลย
ไข่
ต้องเลยไข่
ตะโคแล้วแล้วบอเพนะ
อืม รู้แล้วล่ะ
ถ้า ซอยพักแล้วกับปรุงเคิงเนาะ
อืม
พอแล้วคุบจะเทิดจงมายำกินแน่ คุบจะถ้วยเลย แต่ปรุงเคิงอ่ะ นี่ ซีนมันอ่ะ มาเพไว้ก่อนเด้
คือมันว่า
พอแล้วจงไว้จำในได้ขมเลยนะกะมันก็หลายนึง ไปเอกแรกกูด่ะ แต่ละขมคักเนาะ
เออ
ล่นให้มันเฮาเนื้อเฮาหนัง
เหลืองไอ้ห้อยนี่ได้ทุกคนเลย
ถ้าเกิดเปื่อยก่อนอ่ะก็ล่น มาไว้จักน้อยยังปรุงเคิงมาเดี๋ยวมาหึงเติบละปรุงเคิงมัน
เอาพักลงมัน
ผักกะหลายสมควรเนาะ มื้อนี้มาเพบักหลายนึงทุกคนเลย เพราะว่าอย่าแบ่งไปโคนำ ทำไมผู้
ใช่ ไม่มีไม่มี
ไม่ค่อย
หมดแล้ว ใช่ปะ
เสืออี
หืม
ไปแล้ว ว้าโต จัดไปเลยมื้อนี้นะทุกคนเลย
สีสันงามจ้ะเลย น่ากินทั้งนั้น
ข้าวโคลงกำลังทุกคนหากระตำเร็ว ขาดไปได้คือข้าวโคเลย ข้าวโคหอมหอม บ่งน้อยอันนี้บ่งใหญ่อันนี้ แล้วบัดนี้นะเดี๋ยวตักเอาไปโคกันมาถ้วยนะเฮ้ย ถ้วยละ หม้อข่างได้ อือหือ เสิร์ฟเรียบร้อยแล้วพี่เลยกันทุกคนเดี๋ยวสอนตักไปโคกัน เพราะคันทวรเพิ่นมีกินน้ำไรทุกคนเลยดิบเลย น้อยกินไม่ได้ สิโคเอาประมาณนี้ละ มามาโคก่อน
แบ่งกับจะหายเลย
เดี๋ยวทามันสุกทุกคน โอ้โอ้กระเลิงงุบกระเลิงงุบ อันนี้โคก็มันสุกทุกคนนะมีทั้งลาบสุกลาบดิบกันเลย เยอะอันเลิกกินนะ หอมละ ชิมมึงก็เนาะ อืมสุดยอดทุกคน เดี๋ยวจะน่ายังป่งนะ โคมสุกๆก็ยังป่ง โอ้โหผดแห้งอะไรทุกคนเดี๋ยวปรุงก็มานี้นะ คือสิสุกละ โคอันนี้นะทุกคน มาเดี๋ยวปรุงตักก็มานี้นะ ทางดิบกับประวัติพยังไม่ตักอยู่ได้ตักไหมเฮ้ย หอมมาเลยทุกคนโคนะหอมเท่าไร อุ้ยโถยเตะแล้วเฮ้ย แม่น้ำมันละอ้อพร้อม เอาที่
มาตักมันมาพีก็ทุกคนเลย
ตักไหม
มาบุก ตักตัวดิบบัดนี้
ตักเลย ต้องตักหลายเด้อมันกินไม่หมดค่ะ
อืม อืมได้โอ้
เอามาทุกคนของอยู่ของกินเรียบร้อยมาเพตัวนี้เนี่ยตัวสุกตัวนี้ตัวดิบทุกคนมาเด้อกินข้าวนำไปสอนได้กินอาหารดีได้มั้ยนี่นะ นี่ ขออนุญาตนำผู้เลือกบีมักกินดิบเนี่ยทุกคนนะ
อีบอลเอ้ย อยู่เชื่อละคืออยู่เฮิร์นนี่กินนี่
มาไม่ได้ไหม
พอให้มักกินแค่ เฮิงก็กินเท่านึง
มากินข้าวเลย มันเพลว่าหอยไปเถอะ มา มาหางู
พอเพิ่นมาแต่หาโง่ทุกคนนะ
เดินไปเมื่อ
อืม อืม เอ้ยแซ่บบ่ อาหารดีต้องแซ่บ
มันคือ มาเถอะ
ผักกับผักแกมหลายหมู
เอาทุกคนตอนนี้สอนกากินข้าวกินน้ำอิ่มไปที่เรียบร้อยละอาหารการกินมื้อนี้ก็ถือว่าอาหารดีทุกคนเห็นลาบอันมาเพซีนโง่แล้วก็ โคซุกแล้วก็มีทั้งดิบทุกคนเลย เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำอิ่มมาก็เดี๋ยวสอนก็สิได้ไปไห้ไปหน้าต่อเพราะว่าเอ้ยสอนกับน้องชายเพิ่นไปก่อนแล้วทุกคนเอ้ยซีนโง่ก็เฮาก็สิเอาไปกินอยู่ไห้แน่แล้วก็สิได้แบ่งให้แม่อยู่เฮิรนให้แม่ต้มไม่ท่าไว้กินมื้อแลงเนาะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็ถือว่าบ่ได้พาพ่อแม่พี่น้องไปหาอยู่หากินทั้งเลยเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าโอหน้าสอนยังพาพี่พน้องไปหาอยู่หากินมื้อนี้น่ะสบายไปหนึ่งมื้อเนาะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เอาประมาณนี้เด้อทุกคนเดี๋ยวพบพ้อเดี๋ยวในคลิปหน้าเด้อทุกคนเดี๋ยวสอนสิได้ไปหาไปหน้าก็มานี่